ครับโยผมเกมเมอร์วันนี้ก็จะมาสอนการ เปลี่ยนรูป Steam Wallet นะครับผม อย่างแรกเราต้องคลิกมาที่ Steam นะครับผม แล้วก็ คลิกมาที่ชื่อแล้วแล้วมันก็จะมีบอกโปรไฟล์นะครับผม แป๊บนึงครับต้องรอนี้มันโหลดเสร็จนะครับผม แล้วแก้ไขโปรไฟล์ผม ได้แล้วใช่ไหม กลุ่มรักนี่ เนื้อเราต้องกด ตรงไหนวะผมลืมวะตรงนี้ครับผม แล้วอันนี้ก็เป็นรูปเพื่อนๆผมนะครับผมก็ อันนั้นนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปขอ เอ้ยยังไม่ได้ไป เขาเรียกว่าอะไรวะ ก็ เอานี่ลงนะแล้วเลโก้เอาไป ให้พรุ่งนี้ฉันลืมตามมาแล้วก็จะเปลี่ยนรูปไหนก็ได้คลิกตรงเดิมนะครับแล้วก็อัปโหลดครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม